สวัสดีค่ะ
ไงบ้าง
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ CHA-MEN นะคะ เป็นแบรนด์ CHA-MEN เลย หน้าตาเหมือนราเมน มันจะเป็นของหวานในรูปแบบที่หน้าตาเหมือนราเมนแต่ว่าเราทำมาในรูปแบบที่เป็นของหวานนะคะ
อืม ครับ
ตัวใหม่ของเราก็จะเป็นตัว CHA-MEN แกงเขียวหวานค่ะ เขียวหวานก็จะเป็นมัทฉะค่ะ
เฮ้ย
อันนี้เราทำเป็นวุ้นถั่วขาวค่ะ วุ้นถั่วขาวมันจะทานกับตัวมัทฉะเข้ากันมากเลยค่ะ
นะ
นี่น่าจะเป็นมิโซะค่ะ
เลยคืออะไร architecture
อันนี้เราทำจากเยลลี่ค่ะ พุดดิ้งเยลลี่
พุดดิ้ง
เส้นเป็นบุกผสมข้าวโอ๊ตค่ะ ตัวเส้นเราจะมีรสชาติด้วยค่ะ มีรสชาติของตัว brown sugar จะทานกับตัวชานมเข้ากันเลย อันนี้มันจะเหมือนไข่ปลาแซลมอน สีเหมือนไข่ปลาแซลมอนเลย
สถานที่ตั้งหลักๆของสาขาหลัก CHA-MEN ก็คืออยู่ที่ตลาดปลาบางแสนที่ฮอตฮิตมากเลยนะเพื่อนๆนะ
ตลาดปลาบางแสนค่ะ <laughs> มีที่ให้ถ่ายรูปเต็มเลย แล้วก็มีของที่แบบ อุ้ยดูญี่ปุ่นญี่ปุ่น ตอนนี้มี 4 สาขาค่ะ แล้วก็ที่กำลังจะเปิดล่าสุดเลยคือที่ไอคอนสยามค่ะ ไอคอนสยามเขาก็จะไทยๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเราก็มีในส่วนของที่เป็นไทยๆเนาะ นี่มันจะเป็นต้มยำกุ้งกับแกงเขียวหวาน กุ้งคือลูกชุบค่ะ ต้มยำกุ้งจะเป็นตัวชาไทยนะคะ เวลาลูกชุบกินกับชาไทยจะเข้ากันมากเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวกาแฟค่ะเฉพาะคนทานกาแฟนิดนึง
ตัวกาแฟ
เพิ่งทำมาตอนเมื่อเดือนกุมภาค่ะ
ขออนุญาตบินใกล้ๆนิดนึง เดือนกุมภาของปี66
ใช่ค่ะปีนี้เลย แต่ว่ากระแสดีมากเลยค่ะ
เป็นเก้าเอง
สาขาเราเองสาขาหลักคือที่ตลาดปลาบางแสนค่ะ แล้วก็อีก 4 สาขาแฟรนไชส์ค่ะ อยู่ที่จ๊อดแฟร์อยู่ที่อุดรค่ะ อยู่ที่อยุธยาค่ะ แล้วก็ที่ไอคอนสยาม
นี่ก็มาเปิดตัวที่งาน Upskill Thailand 2023 ด้วยนะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก่อนหน้านั้นก็คือทำด้านนี้มา
เคยทำธุรกิจทางด้านอาหารมาอยู่แล้วค่ะ
ถามนิดนึงว่าเฮ้ยไอเดียไออย่างเงี้ยส่วนผสมเอาแบบท็อปปิ้งอะไรเนี่ยเราคิดขึ้นมาเองหรือว่ายังไงบ้าง
ก็คือว่าตอนแรกอ่ะเราอ่ะชอบกินชาอยู่แล้ว แต่ว่าตลาดของชานมเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
Red Ocean
ใช่ พวกราคา พวกอะไรอย่างงี้มันเยอะเหลือเกินเราก็เลยอยากจะทำชานมที่มันแบบแตกต่างจากคนอื่น ประจวบเหมาะกับว่าเราอะอยู่ตลาดปลาบางแสนด้วย มันเป็นเมืองญี่ปุ่นเราก็เลยมองว่าอะไรนะที่มันดูญี่ปุ่นจังเลย
อ๋อ
เราก็เลยนึกถึงราเมนที่มันเหมือนเป็นธงชาติของญี่ปุ่น
อ่า
ตัวเราชอบของหวาน ก็เลยทำยังไงให้มันมาผสมกันดีนะมันเป็นไปได้
ครับ
ก็เลยลองดูอย่างเงี้ยค่ะ
โลโก้อันนี้ก็จดเครื่องหมายการค้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เป็นโลโก้นี้ เป็นชื่อนี้ ชื่อชาเมน
ชื่อนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบแฟรนไชส์เป็น mock up แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นไซส์ S ค่ะ เป็นไซส์เริ่มต้นเลย
ไซส์ S
อุปกรณ์ตามนี้เลยค่ะ เป็นตัว
อืม
kiosk ด้วย รวม kiosk ด้วยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์การชงแบบพร้อมขายอะค่ะ
สำหรับคนที่ดูคลิป
ค่ะ
TikTok จากไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์แล้วครับ
สิ่งที่พิเศษก็คือติดตามไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ได้ส่วนลด 10,000 บาทค่ะ แล้วก็ได้ของแถมไปอีก 500 แก้วค่ะ สามารถแบบว่าซื้อไปแล้วก็เปิดได้เลย
วันหนึ่งคุณขายได้สักกี่แก้ว
ประมาณ 50 แก้วค่ะ
วันหนึ่ง 50แก้วก็
ใช่ 50 ถึง 100 ประมาณนี้เปอร์เซ็นต์คืนทุนก็
ขาย
45% ต่อแก้วนะคะ ตัวกำไรอะค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ